ค่ะทุกคนวันนี้พิณเพียนะคะ จะพามาเข้าครัวค่ะ วันนี้พิณเพียนะคะ จะมาทำเมนู มักกะโรนี
อืม
วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมี
มีอะไรบ้างคะ
เส้นมักกะโรนีค่ะ
อืม
ไข่ไก่3ฟอง
ค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ จริงๆมันต้องใช้หอมหัวใหญ่นะคะ แต่บังเอิญพิณเพียไม่ชอบหอมหัวใหญ่ค่ะ ก็เลยใส่หอมหัวเล็กเข้าไปแทน เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ หอมแดงจำผิดค่ะจำผิด แล้วก็ น้ำมีน้ำเปล่านะคะกะปริมาณเอานะคะเพราะแม่ครัวก็มั่วเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำมันพืชซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือ พริกไทย มะเขือเทศ แล้วก็ซอสหอยนะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก รสดี แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหมูบดนะคะ หรือว่าจะทำเป็นไก่บดหรือว่ากุ้งก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบมากนะคะ ก็ใส่มาก ถ้าใครชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
ต่อ
ทุกคนค่ะนี่นะคะเราก็จะเอา น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็รอให้ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย แล้วก็รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วเราค่อยใส่เส้นมักกะโรนีลงไปนะคะ พอเส้นมักกะโรนีเนี่ยสุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาในล็อกในน้ำเย็นนะคะในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอเส้นมักกะโรนีสุกนะคะ
ไป
เรานะคะก็จะเอามักกะโรนีนะคะมาน็อกในน้ำเย็นนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ แล้วจะน็อกไปเรื่อยๆนะคะ
เพื่อจะไปทำอะไรคะ
เพื่อจะเอาไปทำ มักกะโรนีนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสักพัก
ก็มันคือเส้นมักกะโรนีค่ะ เราก็เลยต้องเอาไปทำมักกะโรนี
เดี๋ยวไปผัดกันเนาะ
ใช่ดูดีน้ำแข็งละลายหมดแล้วเนี่ย
โอเคนะ เดี๋ยวรอนะแป๊บนึง
ใช่
ไป
นี่ค่ะแล้วเราก็จะได้เส้นมักกะโรนีอย่างนี้นะคะ จากในถุงเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ แต่อันนี้กินได้
อือหือเป็นไงคะ
อร่อยนะ
นั่นแน่
แต่รสชาติจืดไปหน่อยต้องเติมเต็มนิดนึงค่ะ
ยังไม่ได้ผัดนะคะมันยังไม่ได้ผัด
ใช่เลยยังไม่ได้ผัด
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะผัดกันเนาะ
ใช่
โอเคไปรอดูนะว่า ผัดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
จะกินได้ไหม กินได้ก็
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
<laughs>
เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม กินไม่ได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะคะ นี่นะคะ เส้นดื้อค่ะ เส้นดื้อ อร่อยมากเลยค่ะ
ให้เพื่อนๆไปลองทำดูไหม
ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ลองกินดูนะคะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก
วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ก็อร่อยค่ะ อิ่มท้องแล้ว
ต้องขอลาไปก่อนนะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกิน มักกะโรนีฝีมือตัวเองหน่อย สวัสดีค่ะ
บายครับ
บ๊ายบาย